ผีใน Roblox ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วค่ะทุกคนค่ะ มาเกมนี้นะคะมีชื่อว่านางรำนั่นเองค่ะ คือเมย์ก็ได้ดู how to มันมาเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณว่าแบบเราจะต้องทำภารกิจที่ตัวเกมมันกำหนดเอาไว้ แล้วก็ มันก็จะมีแบบผีตามล่าเรา feel เนี่ย อันนี้เราเล่นกับซีนนะคะสองคน go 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 อันนี้มืดมาก มืดมาก อ๋อมีไฟฉาย <laughs> มีไฟฉายขวามือ อันนี้คือ อันนี้น่าจะเป็นที่ปลอดภัยหรือเปล่า น่าจะมี อันนี้พระหรือเปล่า ตอนนี้นะคะทุกคน ทุกคนมีโลงศพอยู่ตรงนี้ ซีน ซีนมาดูดิศพใครอะ
ไหนอะเอาไปฉายตรงไหนอะ
ศพใครอะซีน
เอาไปฉายตรงไหนอะ
มีเหล้า ซีนดูมีไวน์วิสกี้ด้วย ตรงนี้ เฮ้ยเขามีมีดซีน
อันนี้
ซอมบี้
เฮ้ย
ตีมัน ตีมัน ตีมัน
เอาไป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 
ตีมัน ตีมัน
มาตีมัน
อุ๊ยนั่นไง อันนั้นน่าจะเป็นเชือกสีแดง
เออตกตกตก
ซีน มีอีกตัว มาดูนี่
ไหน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 จัดการจัดการ
นี่นี่ตีมันตีมัน นี่เป็นซอมบี้ปะ
จัดการจัดการ
มีครึ่งตัว ไปแล้วเหรอ
ใช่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 
อันนี้เดี๋ยวเราไปหยิบเชือกสีแดงเพื่อที่จะมาจับโครงกระดูกสีขาว
มันผีคานได้ระวัง
ก็คือในคู่มือมันเขียนว่าเราสามารถใช้เชือกสีแดงเนี่ยจับตัวกระดูกสีขาวได้ซีมานี่ซีอยู่ไหน โอเค โอเค
นั่นนั่นตัวกันแล้ว
เออ นั่นไงข้างหน้า
เห็นไหมฝั่งนู้นอะ
ไปไปไป เดินนำไป เดินนำไป
เฮ้ยเม
ไหน อุ๊ย
อยู่นี่
ตัวนี้บักปะเนี่ย
นี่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  ล็อกปะเนี่ยล็อกเลยล็อกเลย
ได้ปะ ไปไปผักไปหาหม้อ ไปหาหม้อ หม้อเผาอยู่ข้างใน
มอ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 
น่าจะอยู่ข้างใน เดินเดินหาเดิน
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
ไม่ใช่ หม้อเผาผี เอ้ย หรือว่าเผาตัวนี้วะ คือเราอ่ะจะต้อง
ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือเราจะต้อง เนี่ยเห็นปะ ที่เมย์ถืออยู่เนี่ย มันเป็นโครงกระดูกจิ๋วที่เราจับมาได้ เราก็แบบไปเผาในหม้อ แล้วมันก็จะแบบว่า อันนี้คือภารกิจ เราต้องเผาให้ครบ5ตัวนะทุกคน อันนี้เหรอ สรุป
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องเอาลงหม้อ
หม้อผีเหรอ ทางไหนอะ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เราต้องหาหม้อก่อน
อุ้ยนั่นไงเชือกสีแดง นั่นไงตรงไปตรงไป
ลองสำรวจดู
ตรงไปสิล่ะ เออ ตรงไปตีบักลา อันนี้คือซีนนะคะว้าย
เฮ้ย เมย์มาอีกแล้ว
อย่ากัดฉัน อันนี้ฟันซีนหรือว่าฟันในนี่เนี่ย
ไปแล้ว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 
หม้ออยู่ข้างบนหรือเปล่าตามสายสีแดงไปตามสายสีแดงไป
ถือมีดอยู่ถือมีดอยู่
ตามสายสีแดงไป เอา
อันนี้เส้น red line หรือเปล่า
เดดไลน์เหรอ ไม่ใช่ นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า นี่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 ซีนมานี่
เมย์ก็แพ้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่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 
ไหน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 
อ้าว อันนี้ใช่ไหม อ้าว นี่มันอาที นี่มันอาที
อืม
อุ้ยโครงกระดูกจิ๋ววิ่งกันเต็มเลย
เขาน่ากลัวนะ
นี่ไงซินไปเอานั่นไงหม้ออ๋อนี่ไงหม้ออันนี้คือโครงกระดูกสีแดงเว้ย
อ๋อหมออยู่นี่
โอเคเดี๋ยวเขาจะต้องไปเผาในนี้ก่อนนะ
อุ้ยโครงกระดูกเดินเต็มเลยอะ
เพราะว่าเราต้องเอาเผาทั้งหมด5ตัวนะคะคือ creeper ที่ว้าย เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วหนึ่งตัว
มันมีควันดำๆออกมาด้วยเว้ย
ต่อจากนี้จะมี
อ๋อแล้วเราต้องไปหยิบเชือกสีแดงอีก
อะไรมาตามรังควานเราแล้วแหละ เฮ้ยเมย์
เอ้ยเสียงนางรำ
ได้ยินปะ
เสียงนางรำ เสียงนางรำว้ายซีนซีนวิ่งยังไงวิ่งยังไงวิ่งยังไงโอ้
เมย์ เมย์วิ่ง เมย์วิ่ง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 
ย ซีนน่ากลัวเสียงนางรำมา นางรำมา นางรำมา นางรำมา
เมย์เมย์เราหันหลังเราดิ เมย์เมย์ไปไหนเมย์ไปแล้ว
เอากูหนีตีล่ะ กูหนีตีล่ะ
เมย์ไปแล้ว
กูอยู่นี่ซีน
เออเปิดเตะ
เฮ้ย เรายังได้ยินเสียงนางรำอยู่เลยทุกคน
เมย์หาที่แอบหาที่แอบหาที่แอบ
เฮ้ยมันมาแล้วมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังแอบแอบซีนแอบซีนแอบ
แอบไปหาแอบหาแอบเมย์วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
แอบ
เมย์วิ่งมามา
แอบ มาไหนทางไหน อ้าวมันกำลังตามมันตามมันตาม
ตอนนี้มันตามเมย์แล้วครับ
มันตาม
ทางตัน
เชี่ยนี่ห้องน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้บเฮ้บเฮ้บ ตายมันตามมาแล้วเมย์
อยู่กับซีนเหรอ
ไหน
อันนี้เขาอยู่ตรงห้องน้ำเอ้าเชื่อทางตัน
เมย์มานี่มานี่มานี่มันตามอยู่มันตามอยู่
เดี๋ยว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 ใจเย็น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  ไม่บอกตัวเองใจเย็น
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ไปหาเส้นสีแดงมาไปหาเส้นสีแดงมา
อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
อุ้ยอุ้ยไปก่อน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 
อันนี้คืออะไร กระเป๋าเหรอ ซีนอยู่ไหน
เป็นเรื่องแล้วเมย์ มันตามเราดิ
เชี่ยห้องนี้น่ากลัวไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วซีน ซีนอยู่ไหน
แอบแอบแอบตู้อยู่ไหนเนี่ยไม่เจอตู้เลย
ซีนอยู่ไหน
อยู่ห้อง
เชี่ย
ห้องแรกห้องแรก
นางรำอยู่นี่ อะไร
เฮ้ย
อะไร อะไรซีน อะไร
เออ
อะไร อะไร
เมย์ช่วยด้วยทำไมเมื่อกี้ไม่เจอวะ
อะไร ว้าวเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
คุณน้องอ่ะ
มันอยู่ข้างหลังหนู ทุกคนหนูวิ่งไม่ได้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 
เออแบบเริ่มหมดแล้ว
โอ๊ย ซีนซีนอยู่ไหน ซีน ซีน
อยู่ห้องกลางเดินหมุนมาไม่ก็แอบตู้ไปก่อน
อ้ายเราเป็นบ้าอะไรเนี่ย แล้วในนี้เหรอในนี้นางรำเต็มเลยนางหุ่นนางรำเต็มเลยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว ปิดประตูยังไงเนี่ยทำไมจอสั่นขนาดเนี้ย
ห้องก่อนห้องแรกที่ขึ้นมามีคน
มันตาย
วิ่งหนีแล้วก็ไปแอบ
กูตายอ่ะ มันต้องแอบ
ใช่มันต้องแอบตอนแรกไม่จะแอบแล้วแต่แอบไม่ทัน
ไม่นึกว่าแอบในบ้านในห้องได้แต่ว่าจริงๆมันคือต้องแอบในตู้เหรอ
แอบในตู้
มันจบเร็วเกินไปปะยังไม่ทันเพิ่งเผาได้ตัวเดียวเองนะ เดี๋ยวรอบนี้จะตั้งใจเล่นแหละซีนเอาอย่างนี้คือฟังนะซีนไปไหน ฟังนะซีนคือเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องมีเชือกสีแดงคนละอัน
นะ นี่
ก่อน แล้วเราอ่ะเผากระดูกพร้อมกันเลยมันจะได้2อันไงใช่ไหมในกฎมัน5อันถูกปะ
อ่าฮะ
ก็เผาไปเลย2อันพร้อมกัน
อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บก่อนที่เราจะจับโครงกระดูกไปเผาเนี่ยเราไปดูก่อนว่าตู้เนี้ยมันอยู่ตรงไหนโอเคอะ
ได้เลย
โอเคโอเค มาเรารู้แล้วว่าอุ้ยทำไมอยู่ไกลจากซีนจัง มานี่เร็วซีน ซีน มาเร็วมาเร็ว
เห็นไหม
มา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  Open the door ปึ้ง
บ้านไผ่
ว้าวเอ้ยอะไร เอ้ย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 
อ่าเส้นสีแดง
เอาถือมีดเลย
ถือมีรอไว้ถือมีรอไว้
นี่ขนาดเปิดไฟแล้วเนี่ยทำไมมันมืดตึ๊บกัน
เส้นสีแดงเนี่ย
เออไปหยิบมา หยิบมา มือ ซอมบี้มา
เฮ้ยจัดการ
หยิบยังเสื้อสีแดงอะ
จัดการ เราต้องบู๊เว้ยเราต้องบู๊เหมือนทีหยดเว้ย
เออที่หยดเหรอมึงเป็นใคร
เฮ้ยไม่แล้ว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 
มึงเป็นใครในที่หยด
ทีหยด มาเว้ย
<laughs> มึงเป็นยักษ์เหรอ
พี่ยักษ์ พี่ยักษ์เออมันจะเป็นพี่ยักษ์เอง
นี่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปข้างบน ไหนขึ้นไป
ข้างบนนะโอเค
มึงเดินดิมึงเป็นคนใส่เสื้อปัดไหล่สีม่วงอ่ะมึงเดินดิเดี๋ยวหาเชือกสีแดงแป๊บนึง เราต้องใช้เชือกสีแดงเพื่อที่จับสคริปเปอร์อุ้ยตรงนี้มีโลงศพอีกโลงนึงทุกคน ชั้นสองมีโลงศพอีกโลงเราเข้าไปแอบในโลงศพได้ไหมวะ
เอ๊ะมีกุญแจ เดี๋ยวกุญแจ
ไหนกุญแจ หุย มีกุญแจด้วย
มีกุญแจด้วย
อันนี้กุญแจอะไร silver กุญแจเงิน
นี่เอ้ยอันนี้นี่ผ้าพันแผลนี่ผ้าพันแผล
อันนี้ก็
อีอ่ะ มากอดมากอด
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
โอ้ย
เมได้แดงได้แดง
เชือกสีแดงมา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 เดี๋ยวเราไปจับเอ้ยไม่เราต้องไปหาเฮ้ยอะไรอะไร โอ้ย
จัดการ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 
ว่าอยู่เหมือนมีคน เอ้ยอันนี้มีหลายอันเลย โอเคโอเค
ปิดประตูก่อน ก็ save ปิดประตู
โอเค มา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 เราต้องไปหาอะไรนะ
แล้วมีเราตอนนี้เรามีคนละสองถูกไหม
อ่ะฮะหาตู้ก่อนเลยตู้แอบ
เท่ากับว่า หาตัวแอบก่อน
อ่ะหาตู้แอบก่อนไหนทางไหน
เท่ากับว่าเราสามารถทีเดียวได้เลยสี่
อ๋อทางนี้ เออใช่สี่ตัวแต่ว่า
นี่ เราสามารถทีเดียวได้เลยสี่ตัว
คืออุ้ยนี่ห้องนอนใครเนี่ยอย่าไปรบกวนเขา นี่ก็เป็นห้องนอนนะคะทุกคนตัวนี้เหมือนจะแบบ feel ห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย พยาบาลหรือเปล่าซึ่งนี่เป็นโรงพยาบาลเก่าหรือเปล่า
เอ้ยจับกระดูกก่อนดีกว่าถ้าจับกระดูกมันไม่เป็นไรตอนนี้
ได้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 
กระดูกไปไหนละ เฮ้ยเม
นะนะ
เฮ้ยหูแว่ว
อะไรกลัว
ได้แดงแล้ว
นะโอเคงั้นเดี๋ยว
เราจำไว้ว่าข้างบน
โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขอจับกระดูกจับตัว Creeper ก่อนนะคะทุกคน มาเชี่ยเกือบตกเกือบตกไอ้นี่เกือบตกระเบียง นั่นไง Creeper ไปเร็ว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  มานี่เร็ว นี่ไง มานี่ซะดีๆต้องจับไอ้โครงกระดูกจิ๋วๆแบบนี้นะคะทุกคน เพื่อที่เราจะแบบ
เจอไหมเจอไหม
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรปะ
อะไรอะ
เสียงเหมือนวิทยุอะ
แวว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 ้
โอ ย เล่นกับใจเกินเกมเนี่ย
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
กระดูกอยู่ไหนหมดเนี้ยวันนี้พักก่อนดีกว่า ตู้น้อยมากอะตู้แอบอะ
ไหนตู้ ไม่เห็นมีเลย นี่มันเคลียร์เลยนะ
ตู้น้อยมากเลยอะ
เราทุกคนไม่แน่ใจว่าไปแอบที่ไหนได้บ้างนะนี่กุญแจสีทอง ห้องด้านนอก อ๋อต้องเอา
แล้วเรามีแค่จับแค่
ไอ้นี่ไปเผาเว้ย
อันหาเอ้ยอันนี้ทางลงมาเนี่ย นี่ไม่นะ
อยู่ข้างล่างไงเมื่อกี้เดินลงมา ทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาเอ้ยเขาเข้ามานี่ไม่ได้
ถ้าตอนนี้เราหานี่ตู้
เอ้ยนี่ไงตู้ ไหนเปิดยังไง
ทำไมเปิดไม่ได้อะ
จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเราเอา
เปิดไม่ได้อะ
Creeper ไปเผาหรือเปล่า
อ๋อนี่
ไหน ซินอยู่ไหน
มานี่
โอเคโอเค
มานี่
อ๋อ อ๋อคุยกับ Creeper ไม่รู้กู จะบ้า ทุกคนคือตอนเนี้ยเราไม่สามารถเปิดตู้ได้แล้วเราจะแอบตรงไหนกันนะเมีย
จะมันต้องไอ้ค่าโครงกระดูกก่อน
อ๋อ โอเคโอเค
ก็กับว่าตอนเนี้ยไปเก็บ เมย์ได้ใช่ปะ หาอีกสอง
นะฮะของฉันเหลือเชือกอีกหนึ่ง ก็เดี๋ยวฉันจะไปฆ่าอันนี้แล้วกัน
นี่
เดี๋ยวฉันจะเอาโครงกระดูกตัวนี้แบบ
เรียบร้อย ตัวนี้อยู่นี่ตัวนี้อยู่นี่
เฮ้ยโครงกระดูกตัวนี้เป็นสีแดงอะคือทำไมมันพิเศษกว่าตัวอื่นเหรอ
ไม่มีอะไร
เอ้ามันบั๊กเหรอ
ไม่มีอะไรสักอย่าง
อ๋อคือเป็นจังซี่ล่ะบักหลาเฮ้ยนี่ไง
ได้ปะ
บักหลาคำแพงมากับเอื้อยนี่มะโอเค
นี่เมย์
โอเค
ห้องโถงอะมันอยู่ตรงนี้ถูกไหม
อ่ะฮะ
เนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะฮะ
ห้องโถงอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าสุดทางตรงนี้บ้านที่มันมีตู้อะ นี่สุดทางไปห้องนู้นอะ
อ่ะฮะ
มีตู้ เท่ากับว่าเรา เผาปั๊บแล้วเราไปเลยเอ๊ะ
เราไปฝั่งนู้นเลยใช่ไหมมันมีการวางแผนนะทุกคน
ได้เราไปสุดห้องนู้นเลย
โอเคเผาเลยนะ
เผาเลย ไปแล้วไปแล้วอีกตัวสอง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 
ไปแล้ว
นี่ ตัวนี้
ไป
ไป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 
ไปสิ
ไปไป สับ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 
ไปด้วย แต่มันวาร์ปได้นะซีน
ไม่
มันอยู่ข้างหน้าซีน
ใช่เหรอ เอ้ยโอ้โห ไม่ไม่ถอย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 
น่ากลัวน่ากลัวเอายังไงสติจะแตก
อย่าเพิ่ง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 ดูเชิงดูเชิงก่อน
อ้าว อ้า อ้า
เอาไม่เอ้ยไม่ไปไหน
อ้า
ไม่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 
น่ากลัว น่ากลัวไปไหนไปไหน
มานี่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 ไหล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 มานี่มานี่มานี่
ทางไหน อุ้ยได้ยินเสียงนางรำได้ยินเสียงนางรำ ได้ยินเสียงนางรำได้ยินเสียงนางรำได้ยินเสียงนางรำ
ไหลไหลไหลมานี่มานี่โอเค ดูเชิงอยู่เดินมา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 
หันไปไม่ได้หัวใจจะวาย
ตามมาให้
ว้ายทำไมมันเยอะอย่างนี้อะสิน
โอ้โห ห้องอะไรวะเนี่ย
สิน มึงนางเราหนีนางรำมาเจอนางรำหมอ เราหนีนางรำมาเจอนางรำแบบเยอะกว่าเดิม ในนางรำในห้องนี้มีประมาณ10 ล้านตัวได้ รอด้วยรอด้วย รอด้วยรอด้วย
เฮ้ยหายไปแล้วอ่ะ
หายแล้วแน่นะ
ไม่รู้ว่า
ไปไป
เฮ้ย
ไป ไป
ไม่มีแล้วไม่มีไม่มีไม่มีโล่ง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 
ไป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  อันนี้เราต้องขึ้นไปเอา เชือกสีแดงข้างบน
มาได้ขึ้นมาได้เลยโอเค
ข้างบนอยู่ตรงไหน
ห้องข้างบนอยู่
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอด้ายแดงละ
ไหนลองเช็คประตูสิ ก็เปิดไม่ได้
เฮ้ยกูต้องทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งวะ ทิ้งกุญแจแล้วกัน
ทิ้งยังไงอ่ะ
ทิ้งมันจะมี อยู่ข้างขวามือเห็นปะ โอ้ยเฮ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 ้ย
ตัวไหนตัวไหนเนี่ย
เฮ้ยตู้อยู่ขวามือสิตู้อยู่ขวามือเราเมื่อกี้
ไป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 
เฮ้ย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 ซีช่วยด้วยทำไมเดินช้าจังเลยอะเนี่ย เฮ้ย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 ซีนอย่าไปเร็วอ่ะตอนนี้นางรำกำลังวิ่งไล่เรามานะคะทุกคนค่ะ นั่นไงเขาลำมาแต่ไกลเลยค่ะทุกคนไป ไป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 ซีนไปซีนไปซีน ไป ซินไปซินไป ออกทางไหนเลี้ยวขวานะ หายแล้วเหรอ หายแล้วเหรอ
ตอนเนี้ยมีได้อยู่ใช่ไหม
ใช่มีได้แดงอยู่อันเดียว
เรามีคนละหนึ่ง
ใช่
เราจะครบแล้ว ตอนนี้เราจับกระดูกกันแล้วกัน
โอเค เฮ้ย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 
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ก็เสียงนางรำไง เนี่ยนี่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 ได้ยินปะ ซินดู
เสีย
นางรำให้หน่อย
งมาเสียงมาแต่ตัวไม่มา
ซินดู ใช่เสียงมาแต่ตัวยังไม่มา
เสียงมาแต่ตัวไม่มา
โอ้
เสียงมาแต่ตัวยังไม่มา
ยมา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  ซินมาจับโครงกระดูกอีกตัวหนึ่งเขาจับได้แล้ว
เท่ากับว่าอยู่ห้องนู้นแน่เลยอยู่ห้องฝั่งนู้นแน่เลย
อยู่ห้องที่มีฝ้ากั้นอะฝ้ากั้นพวกเรากับผีวิญญาณ
ใช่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 
หรือว่าเราควรไปขอพรพระดีซินเมื่อกี้เห็นพระองค์บัลเริ่ม
พระน่าจะไม่ช่วย เราน่าช่วยตัวเองก่อนตอนนี้
นางรำตัวใหญ่มากเมื่อกี้ทุกคน
กระดูกตัวกระดูกอยู่ไหน โอ้โหไม่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่น
Creeper ไหน
นางรำอยู่โน่น
เฮ้ยมันกำลังมาทุกคนมันกำลังมา ซินอยู่ไหนซินอยู่ไหน
นางรำติดบักหรือเปล่า
ซินอยู่ไหน ซิน
เราว่า ลองไป
ซิน ซินอยู่ไหน
ไอ้ยไม่มีกุญแจมีกุญแจมีกุญแจห้องนี้
คุณจะไหนไม่ซินอยู่ไหน
ไม่ใช่เหรอ
โอเค ไอ้อันมันคีนั่นมัน
นี่ไง
silver หรือเอ้ย สีทอง อันนี้มันทางตาทางตันทางตัน นี่ไง Creeper อยู่นี่
อ๋อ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 
Creeper อยู่นี่ซินมานี่เร็วมันเดินมาทางนี้อะ
ไหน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 อะ
เอ้าหายไปไหนแล้วนี่ไงนี่ไง
มานี่
เอา
มานี่
เอาเหมือนจะปูส
อุ้ยเมย์แป๊บนึงนะ
อะไรอะไรอะไร
เมย์อย่าเพิ่งเผานะอย่าเพิ่งเผานะแป๊บนึง
เออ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 
ขอพักแรงพักแรง
ไออะไรจะเผาแล้วเหรอเดี๋ยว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 ใจเย็นซีนว่าจะมาจากทางไหนซีนว่านางรำจะมาจากทางไหน
พร้อมยัง เราว่าพอเรานี่ปั๊บเราชิ่งไปนู่นก่อนอย่างน้อยมันมีที่หลบมากกว่า
โอเคฝั่งนู้นนะสอง
หนึ่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเมย์ยืนตรงข้ามซีน
โอเค
ยืนตรงข้ามซีนฝั่งนู้น
ซีนหลอกให้ฉันเป็นตัวล่อปะเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราช่วยกันดูหลัง
โอเคโอเค
ไม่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 เดี๋ยวเราช่วยกันดูหลังเราต้องเราดูหลังพร้อมหนึ่งสองสาม
แต่ว่าข้างหลังฉัน มันไอ้นี่นะ
ไปแล้ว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 
เอาเธอไม่ฟังฉันหน่อยเหรอ
เมย์กดโอเคเฮ้ย
อ้า ย เฮ้ยเราทำภารกิจสำเร็จแล้วทุกคน
เฮ้ย
ตอนนี้ผีนางรำโดนเผาเหรอ
เออเออ
ผีนางรำโดนเผา
เอออะไรอ่ะ
ว้าย you win ชนะแล้ว
โอเค
โคตรเก่งเลยชนะแล้วนึกว่าจะโดนผีนางรำวิ่งตามอุ๊ย win แล้วทุกคนชนะชนะ โอ้ยโคตรเก่งอ่ะเออโคตร้เอาอ่ะ
เออชนะแล วนี
แล้วดู นี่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 บนหัวเรามีถ้วยรางวัลหนึ่งอันหนึ่งครั้ง
่
ก็เป็นไงบ้างทุกคนคะกับการที่มาเล่นเกมผีตอนเที่ยงคืน
เอาเรื่อง
ผีนางรำโคตรน่ากลัวทุกคนนางรำตัวโคตรใหญ่แล้วมันวิ่งตามเราอะแล้วเสียงนางรำเสียงแบบดนตรีไทยอะโคตรน่ากลัว ทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ หรือใครมี map ที่แบบสยองสยอง อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อ map ใต้ล่างคลิปให้พวกเราด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าพวกเราจะมาเล่นให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายซิน บ๊ายบายเพื่อนหน่อยแล้วซิน
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
เออ <laughs> เล่นคนเดียวไม่ไหวจริง ทุกคนจะเป็นลมกรี๊ดไม่ไหว
บ๊ายบายบ๊ายบาย